ตายดง27พงศกร45เจ้าใหญ่ณัฐวุฒิ189สุภกิจแสงนินเกิด88ทศพล
รับรางวัลเลยนักแข่งขึ้นเวทีรับรางวัล
พลพล 147 สอนสิริ
เองานที่ 7เบอร์อะไรไม่รู้
227 เหงียนลึกๆครับ
มาที่1135ที่2112ที่3เสียแม็กที่493ที่577ที่687และที่7หมายเลข7ครับเรียนเชิญรับรางวัลโดยพร้อมเพรียงกันครับยังไม่กลับเต็นท์ขึ้นครับขึ้นครับ เนี่ยริมไหนก็ได้ เชิญฮะ สูตรโอเพ่นนะครับใครจะ warm up lap หรือ sighting lap เรียนเชิญครับผู้ชมออกจากเนินทั้งหมด อันดับ4ครับ93ครับ93วิรพัฒน์ร่วมโพลี รับแทน จะเหลือ ที่6อ่ะ87อ่ะใครขี่87ฮะ พัชรินทร์สงครับ
เสียงกระหึ่มกันแล้วธงหน้าเกตเดินแล้วนะครับ ธงเขียวขึ้นแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว
เดี๋ยวจะ135ทีมาช็อปด้วยเปิดเจ้าเต้ครับไปแล้วเหงียนนักเงียนก็ไปแล้ว
เหงียนนึกเงียนมาแล้วครับ
โอ้โห นึกเงียนไม่ใช่นึกเงียนพูดจาไม่พอเลยแต่มั่นใจดัง
โอ้ป่าฟันมันไม่ดีฟันไม่ดี
นึกเงียนนึกเงียน
ไปแล้วเหงียน
โอ้โห จะไหม เอาละทัชพงศ์มาอยู่ที่2ด้วยโอ้ไหลเรียงกันเข้าไปครับเงียนขึ้นหัวตกไปก่อน227ครับโอ้โหคือผู้เหยียบเชือก
แหม ใครสนับสนุนมันนั่นมีขนาดนี้โอ้โห โอ้โห เหงียนจริงๆอย่างนี้เหงียนจริงๆ
โอ้โห เหงียนเหลือเกินเหงียนเหลือเกินที่2 ทัชพงศ์ที่2สุพัฒนชัย
อย่างนี้เหงียนแน่
ที่4โอ้โห ปกติแสนเกินทำได้ดีปกติแสนเกินทำได้ดี เป็นสอนสิริเจริญสุขหายออกไป หายออกไปครับสอนสิริเจริญสุขเหยียนยาวออกมาเหยียนยาวออกมา โน่นสอนสิริเจริญสุขมาอยู่โน่นเห็นว่าข้าขนาดเสียทีเสียวตามไปที่2ครับสอนเป็นเจ้าเต้เป็นสอนสิริครับ ที่3ทัชพงศ์
ไอ้ใจกูมีเหงียนเหงียนอยู่คนเดียวเลยแป๊บแป๊บอยู่โน่น เอา เหงียนเล่นเหงียนครับเหงียนเล่นเหงียน
สอนสิริไปรถอยู่ทางทิศตะวันตกนู่น ไปกันแล้วอย่างยาวเลย เรียนเชือก โบนัสของขวัญของฝากกันตอนนี้สูตรโอเพ่นใหญ่ที่สุดแล้วรุ่นนี้ ใหญ่กว่านี้แล้ว
ครับ
ไม่ว่าใหญ่ก็ยังเล็กกว่านี้หน่อยๆด้วยเป็นรุ่นสุดท้ายการแข่งขัน10 รอบเต็มๆครับชมกันยาวๆครับผู้ชมครับ
ครับในรุ่นสุดท้ายของรายการในวันนี้52รุ่นนะครับให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและผู้ชมที่อยู่ที่นี่ได้ชมกันอย่างจุกอกจุใจเลยทีเดียว ก็ยังชมกันหลายเป็น10 รอบสนามให้ผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มที่และขอบพระคุณนักแข่งทุกท่านที่เดินทางได้ไกลสู่สนามสะพานเลือกแห่งนี้
โอ้โหชมกันแล้วรับรางวัลรุ่นนี้กันแล้วดนตรีเราเล่นเลยตอนนี้นักดนตรีเรามารอแล้วด้วย โอ้ เรื่องรุ่นนี้ครับจะเป็นแสนที่ รถหาเกิด200 250แล้วสุภกิจแสงเกิดต้าปากแม่ทำไม่ดีครับไม่ดีสวยสดงดงามครับ
ได้ ครับ
เหยียบไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้วเพราะว่า สุภาพไทยนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ
เอา จะเปิดอยู่ที่สองครับที่สามกันจะพลสุขเจริญที่สี่ต้าสุภกิจทำไม่ดีจะติดอยู่ไหมตอนนี้นัทพลไปอยู่ที่ห้าเอาแล้วที่หกเจ้าใหญ่ครับสมจังหวะคันเดียวที่เจ็ดครับน้องดีพงศกรสุริยะธรรม
โอ้โหไอ้เส้นเสียนี่มันไปยาวเลยเนาะ
สุดยอดละเหรียญนี่ไม่ธรรมดา
ประเทศมันไม่มีใครสู้มันได้แล้ว
ใช่หลงปีนี่เทียบเสียงแล้วเนี่ย ก็บอกเสียง
ออกข้างหลังบ้างนะสิ
เพราะขี่ให้ตะลือดูว่านี่ตะลือเห็นไหมอยากได้ที่หนึ่งเนี่ยตะลือก็ขี่อย่างเงี้ย
ได้ขี่อย่างเงี้ยนี่แหละ
ดูสิขี่รถเนี่ยดูยังวิ่งอยู่ตรงนี้เลย
จะไหวหรือเปล่าครับจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าสุภกิจแสนดีเกิดจากบีบอยระยองก็สุดยอดเหมือนกันนะคนนี้
สดครับเที่ยวแรงยอมรับครับเจ้าต้าเป็นนักแข่งที่มีวินัยอีกคนหนึ่งครับน่าเคารพน้ำใจของเจ้าต้าสุภกิจแสนดีเกิด ที่มีระเบียบวินัยมากๆเด็กคนนี้
ได้
อนาคตก้าวไกลแน่นอนครับ
แชมป์แถวต่อไปแชมป์ประเทศไทยก็อยู่แถวภาคตะวันออกทุกคนเลย แต่ว่ามีนักแข่งมากมายอย่าง
เจ้าต้านะมีระเบียบวินัยกับตัวกันเองครับแต่คนอื่นก็มีระเบียบวินัยเหมือนกันอย่างเจ้าต้าเขาจะ
ของเขาเนี่ยในการออกกำลังกายให้กำลังออกกำลังกายหรือว่าการซ้อม
ใช
การแข่ง่ก็มีระเบียบวินัยมันก็ดีกับตัวเอง
แล้วก็ ในขณะที่นักเที่ยวเก่งนะครับตอนนี้รัตพงศ์บุรบาเนี่ยเกรดเหนือกว่าเจ้าต้า แต่ดูในสนามตอนนี้เจ้าต้าทำได้ดีกว่า
ทำได้ดีกว่าได้ผลคือบอลยังสู้ไม่เข้า
ใช่
ยังไม่เข้า กลับมาชมกันยาวๆครับป้ายบอกรอบน้ำหนักให้คุณแข่งให้อันดับที่1 ถึงอันดับที่2 อันดับที่ 2ถึงอันดับที่3
โอ้โห1 2 1 2 3นี่ว่ากันตามเนื้อผ้านี่ห่างเลย1 2 3 4นี่ ยอดเลยครับสวยงามตามท้องเรื่อง วันนี้ขอบคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมากันเยอะแยะมากมาย52รุ่นการแข่งขันครับเราแข่งขันกันมาจนถึงที่สุดท้ายกันแล้วสำหรับช่วงนี้อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวฟังดนตรีจากส่วนกลางกันต่อ
ใช่
ฟังเพลงเพราะๆกันต่อที่ชอบตรงไหนกริ๊งกรางขอกันขึ้นมาได้ สำหรับวันนี้ก็อาจจะมีขลุกขลักบ้างก็ทั่วไปเนาะฝนฟ้าตกลงมามีลมมีฟ้าบ้างไม่ว่าจะเป็นการน้องจะมีขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆระบบในสนามครับอาจจะมีการพอกบ้างก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วย
เดี๋ยวก็เราก็เจอกันใหม่ฝากงาน วันที่หนึ่งฝากงานวันที่หนึ่งธันวาคมสองด้วยที่ทุ่งนาด้วยนะครับ
โอ้โหส่งจังหวะกันเดียวอยู่
ไปแล้วไม่อยู่แล้วอยู่ไกลแล้ว ขึ้นหรือยังยังขึ้นยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นครับ
แสดงว่ายังไม่ถึง
สุดยอดการแข่งขัน
ยังไม่ถึงสิบรอบ
วันนี้ให้ชมกันเต็มๆเลยครับผู้ชมครับที่รุ่นใหญ่ที่สุดแล้วไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นการโดด การแข่งโค้งนักแข่งแต่ละคนนี่สุดจริงๆครับไม่มีใครยอมใคร
แต่ละมีสอง ปัญหาไม่จบทุกสนาม
ในรอบแรกเราไปพลาดท่าเสียทีล้มจากกระโดดซึ่งเราก็ไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่
นะครับเดี๋ยวโอกาสไปหนึ่งคนกับค่ายดนตรีที่จะเยี่ยมกันเลยครับ
อ้าวไออัพโดนไอใหญ่ใส่เข้าไปแล้ว ไออัพไอใหญ่ขึ้นมาแซงไออัพขึ้นไปแล้วมีปัญหาไอใหญ่125จากนัทวุฒิ45ปีบอระยองขึ้นแล้ว
เอา ขึ้นไปแล้วนะ
ขึ้นไปใหญ่จากเด้นะไอ้ต้าก็มีแสงจึงเกิดแล้ว
โอ้โห
ไปไหนกันแล้วไปด้วย
เรื่องการเจ้าใหญ่ก็ทำได้ดีใช้รถ125ตามกติกา125ก็ไปแบกได้250แต่ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วเลยมันจะด้อยกว่าหน่อยๆจะได้เปรียบตรงที่ว่ารถมันเบา โอ้โห
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เหยียนนึกเหยียนแล้ว
โอ้โห
โดนแล้ว
เอาละทีนี้โกแน่นอนครับรอบสุดท้าย
วิ่งล้อเดียวไปเลยเหยียนวิ่งล้อเดียว ไม่เยอะ
ยกไหมยกเรียบร้อยครับเรียนนักเรียนเข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อย227เอารถไปลงยาติดโตไหม วิ่งแบนไหม ที่2135ครับสุพัฒนชัยผัดเรือที่374เอาแล้วสนุกสนานนะฮะเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพเรากลับมาเจอกันใหม่ ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 29 ธันวาคมครับ